และแล้วบิ๊กโจ๊กก็เละเป็นโจ๊ก โดนบิ๊กต่ายสั่งให้ออกราชการโดยมหากาพย์ศึกสีกากีนี้ ซึ่งหากย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบตรต้องพบกับชะตากรรมถูกค้นบ้านปมเว็บพนัน ซึ่งหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเปิดฉากโต้เดือด พร้อมกับปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ต่อมาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กมารับทราบข้อกล่าวหาแต่ไร้วี่แวว ขณะที่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บิ๊กโจ๊กส่งทีมทนายเปิดโต๊ะแถลง เปิดเส้นทางการเงินสำคัญ เชื่อมโยงบิ๊กตำรวจใหญ่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและครอบครัว รวมถึงกองบัญชาการที่รับผิดชอบโดยตรงกับพนันออนไลน์ ต่อมาวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บิ๊กโจ๊กเดินทางมามอบตัวตามหมายจับในข้อหาฟอกเงินที่สน.เตาปูน โดยมีตำรวจคนใกล้ชิดยืนคอยอยู่บริเวณหน้าโรงพักด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ซึ่งจากกระแสของบิ๊กโจ๊กทำให้บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรถูกทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดแจ้งความ ข้อหาฟอกเงินหลังเชื่อมโยงเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์ แต่ยังไม่แจ้งดำเนินคดีมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจนทำให้เกิดสงครามในวงการสีกากีที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง ถึงพฤติกรรมทั้งสองบิ๊กที่ทำให้ภาพลักษณ์องค์กรตำรวจเสียหาย จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ เมษายน บิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่อตั้งโต๊ะแถลงหย่าศึก สยบรอยร้าว เคลียร์ใจปมขัดแย้ง พร้อมบอกว่าทุกอย่างจบแล้ว ส่วนคดีก็ว่ากันไป ซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่นายกเศรษฐาทวีสิน มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่อ เข้ามาช่วยที่สำนักนายกรัฐมนตรี และมอบหมายให้บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร รองผบตรรักษาการแทน ทั้งนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา บิ๊กต่ายออกมายืนยันเซ็นคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กและตำรวจสี่นาย ออกราชการไว้ก่อนปมเว็บพนันออนไลน์ มีความผิดวินัยร้ายแรง ชี้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการ ส่วนคดีของบิ๊กต่อนั้น ตอนนี้เป็นคดีอยู่ที่สน.เตาปูน ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งคดีของผบตรนั้นนายกเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมาย เพราะงานนี้บิ๊กโจ๊กต้องเผชิญกับวิบากกรรมอย่างสาหัสเลยทีเดียว ทั้งหลุดชิงเก้าอี้ผบตร แถมยังมีคดีติดตัวอีกด้วย พร้อมกันนั้นหลังบิ๊กโจ๊กถูกเด้งออกราชการตำรวจในเพจ Facebook ล่าสุดก็ยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวทั้งสิ้น โดยเส้นทางของบิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจมา สามสิบ ปี ดังนั้นต้องบอกได้เลยว่าผลงานของบิ๊กโจ๊กคงจะไม่ธรรมดา เพราะหลายคดีนั้นมีความคืบหน้ารวมถึงบิ๊กโจ๊กยังเป็นคนที่มักจะเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ จนทำให้เติบโตในสายงานได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้มีภาพปรากฏบิ๊กโจ๊ก คุกเข่าไหว้คุณหญิงพจมานดามาพงศ์และต่อมาบิ๊กโจ๊กก็ได้ไปปรากฏตัวดูแลอารักขา หลังนายกเศรษฐาบินลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ต่อมาบิ๊กโจ๊กยังไปอำนวยความสะดวกจราจร หลังสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชามาเยี่ยมทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้า นอกจากนี้ล่าสุดที่ทักษิณกลับบ้านที่เชียงใหม่ก็ยังพบว่าบิ๊กโจ๊กไปปรากฏตัวอยู่ที่นั่นอีกเช่นเดียวกัน ขณะที่ล่าสุดนายกเศรษฐาได้ให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน บอกว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไม่เกี่ยวข้องกับการที่เขามีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีความขัดแย้งบุคลากรสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่อยากให้ไปกดดันทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมั่นใจในความสามารถและความเป็นมืออาชีพของคณะกรรมการชุดนี้ว่าจะต้องทำให้เร็วที่สุดเพราะเป็นเรื่องที่สังคมจับตาอยู่ต่อมาสมาคมชาวปากใต้ออกแถลงการกรณีบิ๊กโจ๊กนายกสมาคมถูกให้ออกจากราชการสมาคมชาวปากใต้ว่าตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดก็ยังถือว่าท่านยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์ตามหลักกฎหมายขณะที่จตุพรบอกด้วยว่าเน้นให้บิ๊กโจ๊กเลือกลาออกจากราชการเพื่อยุติการสอบวินัยซึ่งอนาคตอาจเข้าสู่สนามการเมืองหากยังขืนเดินเข้าสู่แดนให้สอบวินัยแล้วถ้าผลสอบวินัยมีโทษถึงขั้นไล่ออกปลดออกเท่ากับปิดประตูเข้าสู่การเมืองด้วยอย่างไรก็ตามฟันบิ๊กโจ๊กออกราชการนั้นเรียกได้ว่าปิดตำนานหรือไม่ครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ง่ายเสียแล้วหลังจากนี้ก็ต้องมาติดตามกันว่าคู่กรณีอย่างบิ๊กต่อนั้นจะตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันหรือไม่